เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
9:13 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติก่อนต้อนรับเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียเข้าอำลาตำแหน่ง 9:27 น.ชวนมอบสุชาติหารือรัฐบาลและฝ่ายค้านกำหนดกรอบการอภิปรายพรบงบ64ขณะวันนี้พิจารณาเลือกกรรมาธิการใหม่ทดแทนตำแหน่งที่ว่าง 9:32 น.สืบภาคหนึ่งรวบบังกิจผู้ต้องหาหลอกขายอะไหล่รถยนต์พระเครื่องอาวุธปืนทางเฟซบุ๊กก่อนเชิดเงินหลบหนี 9:40 น.ทนายมั่นใจสืบพยานปากสำคัญคดีแทงนักศึกษาอุเทนถวายเตรียมซักพยานแบบปรปักษ์แม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือ ล่าสุด 9:54 น.อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่ 30.70 บาท ขายออก 31.18 บาท ยูโรอยู่ที่ระดับ 35.10 บาทต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ 39.21 บาทต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่ 4.40 บาทต่อหยวน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup